ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ร่วมปล่อยปลาหมอทั้งหมด 200 กิโลกรัมค่ะ ขอให้เราได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า แป๊บเดียวผ่านไปครึ่งเดือนแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน ยังรู้สึกว่าจำภาพวันที่ 3 มิถุนายน วันเสาร์ต้นเดือน ซึ่งเป็นวันที่เราได้เอาบุญในการหล่อพระประธานองค์แรก แล้วก็เป็นวันวิสาขบูชายังรู้สึกเหมือนวันเสาร์ที่ผ่านมา ยังเพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้เอง และก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เราก็เพิ่งหล่อพระองค์ที่2ไปอีกนะคะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ แป๊บเดียวครึ่งเดือนแล้ว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะขึ้นเดือนกรกฎาคมบูชาข้าวพระใหม่อีกรอบนึงแล้วนะคะ เร็วมากค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมาก ดังนั้นขอให้พวกเราได้รู้สึกว่าการใช้เวลาในแต่ละวันของเราเป็นไปด้วยบุญกุศลนะคะ เพราะว่าปกิณกธรรมวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ได้ข้อคิดที่ดีมากค่ะ จะได้ข้อคิดที่ดีมากก็คือเราจะต้องพยายามที่จะสั่งสมบุญให้ได้ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตาม เพราะว่าเมื่อเราจะละจากโลกจะทำให้เรานึกถึงบุญนั้นออก ที่พูดเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนไปเข้าเรื่องโฆสกะเศรษฐีค่ะต้องมาฟังเรื่องนี้กันก่อนนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่เราเคยฟังหลวงพ่อเคยฟังหลวงพี่หลายๆรูปก็จะมาพูดเรื่องกรรมก่อนตาย กรรมก่อนตายคือวันนี้ขอมาเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับความตายสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราก็ทราบกันดีว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนต้องตาย ต้องไปสู่จุดหมายปลายทางคือนะเราต้องลาจากโลกนี้กัน บางท่านก็โชคดีที่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ตามวัยจนกระทั่งแก่แล้วก็หมดอายุไขตามวัยอันควรค่ะ แต่บางท่านที่เราเห็นเพื่อนนักสร้างบารมีหลายๆท่านก็จากไปด้วยวัยที่ยังไม่เหมาะสม บางท่านก็ยังรู้สึกวัยรุ่นอยู่วัยกลางคนอยู่ แต่ก็ได้จากไปด้วยอาการต่างๆนะคะ อย่างเจ้าภาพผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปค่ะ ก็คุณอาประวาสบุญนาคนะคะ ท่านก็ขอมาพูดถึงท่านนิดนึง ท่านก็เป็นนักสร้างบารมียุคแรกๆในการสร้างวัดพระธรรมกายเลย มีความสำคัญกับวัดมากในช่วงแรกๆ เพราะว่าในยุคนั้นยุคบุกเบิกก็ถือว่าเจ้าภาพยังไม่เยอะค่ะ ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญในการทำให้วัดพระธรรมกายในยุคแรกๆได้เติบโตขึ้นนะคะ งานของคุณอาประวาสก็จะเป็นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะมีการเผาร่างของท่านค่ะ ประชุมเพลิงนะคะ ก็เรียนเชิญพี่ๆอยากมาร่วมงานก็เรียนเชิญค่ะ สามารถสอบถามผู้ประสานงานได้ จัดงานที่วัดกลางคลองสามนะคะ อย่างคุณอาประวาสก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ได้จากไปด้วยวัยอันสมควร 90 กว่านะคะ ก็ถือว่าวัยที่ สมควรแล้วสังขารก็ไม่ไหวแล้วก็ถึงคราวต้องละกายหยาบเพื่อไปสู่กายละเอียดที่ประณีตกว่าแต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราจะไปดีอันนี้ในฐานะที่เราเป็นนักสร้างบารมีเราเป็นลูกหลวงพ่อเราก็ค่อนข้างที่จะได้หลักวิชากันแล้วแต่ว่ามาเป็นความรู้ทบทวนความรู้กันแล้วกันนะคะว่าก่อนที่จะละจากโลก เขาเรียกว่านิมิตก่อนตายถ้าเราตายแบบหมดอายุไขอันนี้ขอเป็นเคสหมดอายุไขนะคะกรรมก่อนตายจะมีอะไรบ้างกรรมแรกคือครุกรรมครุกรรมคือกรรมหนักที่ทำไว้ถ้าฝ่ายบุญฝ่ายบุญก็เช่นปฏิบัติธรรมจนเห็นดวงปฐมมรรคอันนี้หลวงปู่บอกไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงดวงปฐมมรรคเป็นอย่างน้อยขึ้นไปมั่นใจเลยว่าไปสวรรค์แน่นอนเพราะว่าตรงนี้คือกรรมหนักก่อนตายที่ก่อนละโลกยังไงก็จะต้องเห็นดวงค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจนะคะถึงว่าต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมกันเหมือนกันแต่การปฏิบัติธรรมนั้น อย่าไปตั้งใจเกินแค่มีความรู้สึกว่าชาตินี้ขอให้เราได้มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมไปจนเข้าถึงธรรมแต่ถ้าคาดหวังในทุกๆรอบก็ไม่ดีค่ะขอแค่วิธีการถูกต้องก่อนทำสม่ำเสมอเดี๋ยวจะพัฒนาไปเองส่วนวิบากกรรมฝ่ายครุกรรมที่เป็นวิบากกรรมบาปหนักก็อย่างที่เราทราบกันค่ะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์นะคะมี5อย่างอีก2อย่างไม่ใช่ฆ่าพระพุทธเจ้านะคะเพราะว่าไม่มีใครสามารถฆ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีแต่ทำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห่อเลือดเหมือนพระเทวทัตทำก็เลยกลายเป็นกรรมหนักข้อที่4กรรมหนักข้อที่5คือทำสงฆ์แตกแยกทำคณะสงฆ์แตกแยกก็เป็นกรรมหนักอันนี้ฝ่ายบาปก่อนตายถ้ามีครุกรรมฝ่ายดีเข้าถึงดวงมั่นใจเลยแต่ถ้าเรายังไม่มีครุกรรมที่โดดเด่นนะคะกรรมที่จะส่งผลถัดมาคืออาจินกรรมนั่นคือกรรมที่ทำสม่ำเสมอทำบ่อยๆเช่นอะไรเช่นพี่ๆที่เข้าซูมกันตลอดเวลาตั้งแต่เช้าสวดมนต์ทำวัดเช้าอยู่ยาวจนกระทั่งปล่อยปลาสวดธรรมจักรต่อถวายภัตตาหารต่อถ้าทำได้ทุกวันอันนี้ถือว่าเป็นอาจินกรรมฝ่ายบุญที่เราจะนึกออกเป็นลำดับถัดมาค่ะจะได้สบายใจนะคะว่าการที่เราอยู่ในบุญกันทุกๆวันเนี่ยเข้ามาฟังกันทุกวันมีผลที่ถ้าเมื่อไหร่จะละจากโลกอาจินกรรมนี้จะมาเป็นภาพให้เราเห็นก่อนว่าโอ้เรานั่งหน้าจอโทรศัพท์เราดูการปล่อยปลา เรามาปล่อยของจริงเรานั่งสมาธิทุกวันเราใส่บาตรทุกวันเราสวดธรรมจักรทุกวันอันนี้บุญมาถึงก่อนค่ะ อาจินกรรมฝ่ายบาปที่พวกเราคงไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนก็อย่างเช่นคนที่มีอาชีพฆ่าสัตว์ทั้งหลายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาก็จะต้องเจอในวาระสุดท้ายค่ะก็จะเห็นภาพการฆ่าของเขานะคะก็นำไปสู่สิ่งที่เขาทำข้อ3ถ้าอาจินกรรมคือกรรมที่อันนี้เฉพาะบางท่านกรรมที่ทำบ่อยๆก็ไม่ชัดเจนบางทีเข้าซูมบ้างไม่เข้าซูมบ้างไม่ได้ปล่อยปลาทุกวันอันนี้ก็อาจจะนึกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำทุกวันกรรมต่อมาคือกรรมก่อนตายตรงนี้แหละวันนี้เรื่องราวโฆสกะเศรษฐี ชัดเจนเรื่องกรรมก่อนตายมากกรรมก่อนตายเช่นเวลามีคนป่วยที่โรงพยาบาลแล้วนิมนต์พระอาจารย์มาอย่างเวลาพวกเราก็จะรู้หลักวิชาใช่ไหมคะถ้ามีญาติพี่น้องป่วยก็จะนิมนต์พระอาจารย์มาถวายผ้าไตรให้ผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงได้ถวายปัจจัยถวายผ้าไตรถวายไทยธรรมสวดมนต์อะไรก็ตามตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะฝากไว้เลยถ้ามีคนป่วยที่มีระยะที่เรามั่นใจว่าใกล้แล้วไปเปิดบทสวดมนต์ในห้องนั้นพาพระไปให้เห็นเพราะว่าถ้ากรรมที่เขาทำดีบ่อยๆไม่ชัดเจนกรรมก่อนตายตรงนี้จะมาช่วยอย่างน้อยก็ช่วยให้เมื่อตายแล้วไปดีเพราะว่าจิตจะเกาะเกี่ยวช่วงสุดท้ายได้อันนี้สำหรับผู้ที่อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องการทำบุญมากนักนะคะเราก็ต้องช่วยเขาด้วยวิธีให้กรรมก่อนตายเขาอะดีแต่พวกเรา สั่งสมบุญกันตลอดเวลามั่นใจว่าถึงเวลาเราก็โอ้ยิ่งนึกภาพก็ยิ่งขึ้นมาเยอะแยะหนทางไปดีแน่นอนนะคะข้อสุดท้ายค่ะเขาเรียกว่ากะตัตตากรรมหรือกรรมที่ไม่มีเจตนาอันนี้ก็ส่งผลเป็นลำดับสุดท้ายนะคะในกรณีที่กรรมก่อนตายก็ไม่ได้ชัดเจนยังนึกอะไรไม่ออกนึกอะไรดีๆไม่ออกกรรมที่ไม่ได้เจตนาเช่นอะไรเช่นได้ซองผ้าป่ามาเยอะมากทุกๆปีซองมาตลอดเวลาพอได้ซองมาปุ๊บใส่ไป300ก็ได้ใส่ไป500ก็ได้สาธุขอให้รวยสาธุให้ มีความสุขอันนี้เรียกว่ากรรมที่มีเจตนาอ่อนก็คือตั้งใจทำดีแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งใจมากมันก็คือทำแหละตรงนี้ก็ยังมาส่งผลนะคะมาส่งผลเป็นลำดับสุดท้ายดังนั้นทำบุญไว้ดีหมดแหละไม่ว่าจะทำเองใครชวนทำมีนิดมีหน่อยก็ทำไปเพราะว่าสิ่งที่ทำตอนนี้ยังไม่เห็นผลแต่มั่นใจว่าเมื่อกายละเอียดออกจากร่างแล้วเห็นผลแน่นอนแล้วจะเข้าใจว่าโอ้โหสิ่งที่เราทำไปมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเราว่าเราก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะแสดงว่าถ้าเราทำเต็มที่สุดๆมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้เหมือนดังที่ case study หลายๆเคสค่ะที่ผู้ที่กลับไปสวรรค์แล้วก็หลวงพ่อก็มาพูดให้ฟังว่าโอ้โหเขาก็ชื่นชมตื่นเต้นในวิมานผลบุญที่ได้รับนะคะ ให้มารู้จักเรื่องกรรมก่อนค่ะเพราะว่าจะมาเข้าเรื่องราวโฆสกะเศรษฐีนะคะ ย้อนไปย้อนไปย้อนไปไม่รู้นานเท่าไหร่ไปสู่ยุคยุคหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะผู้ชายคนหนึ่งเขามีชื่อด้วยนะคะเขาชื่อโกตุฮาลิกเขามีชื่อด้วยเดี๋ยวต้องเอ่ยชื่อเขาหน่อย เป็นชายที่ยากจนไม่ค่อยมีฐานะหรอกก็ใช้ชีวิตไป อยู่มา ช่วงหนึ่งก็เกิดโรคอหิวาตกโรคเกิดโรคระบาดในเมืองที่เขาอยู่ค่ะทำให้เขากับภรรยาแล้วก็เพิ่งมีลูกน้อยนะคะต้องหนีภัยก็ถ้าอยู่ไปก็อาจจะตายได้เพราะว่าคนก็ล้มตายกันมากก็เลยต้องหนีก็พาลูกภรรยาหนีออกจากเมืองนี้เพื่อที่จะไปสู่เมืองใหม่ที่ดีกว่า ระหว่างทางในการเดินก็รอนแรมหลายวันค่ะด้วยความเป็นพ่อนะคะก็อาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่พอดีโกตุฮาลิกอ่ะเขาเป็นแบบนี้เขาก็อุ้มลูกไปพออุ้มลูกบางทีก็เมื่อยพอเมื่อยแขนก็บ่นกับภรรยา ว่าเธอ คือลูกก็หนักนะแล้วเราก็ลำบากข้าวก็ไม่ได้กินกัน เราทิ้งลูกเถอะเดี๋ยวเราไปสู่เมืองใหม่มีชีวิตที่ดีแล้วเราก็เป็นสามีภรรยากันเราก็มีลูกกันได้อีกไงลูกคนนี้ทิ้งไปเถอะภรรยาตกใจในความคิดสามีค่ะแต่ก็บอกไปเลยนะคะว่าไม่ทิ้งนี่ลูกของฉันฉันจะทิ้งได้ยังไงไม่งั้นฉันอุ้มเองก็ได้เธอไม่ต้องอุ้มแต่พออุ้มไปสักพักก็เมื่อยเมื่อยก็ต้องผลักให้สามีอุ้มแล้วก็เดินสามีก็ยังคิดแผนอยู่ค่ะพอเดินกันไปก็ให้ภรรยาเดินนำนะคะตัวเองก็ทำเป็นเดินช้าๆเอื้อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งรู้แล้วแหละว่าภรรยาแบบเดินเพลินละก็เลยเอาลูกวางไว้บนพุ่มไม้ที่แห่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นเดินตามภรรยาต่อไปภรรยาก็เดินไปค่อนข้างหลายชั่วโมงเหมือนกันก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะสามีไม่เมื่อยบ้างเหรออุ้มลูกเนี่ยเสียงลูกก็เงียบไปเลยเป็นยังไงกันบ้างหันมาดูค่ะก็พบว่าสามีเดินตัวปลิวเลยนะคะก็ถามว่าลูกอยู่ไหนสามีบอกว่าเราทิ้งไปแล้วเนี่ยแหละค่ะคนสมัยก่อนเขามีสัจจะค่ะเขาก็พูดความจริงว่าเขาทิ้งไปแล้วภรรยาตกใจมากวิ่งนะคะด้วยความเป็นแม่ความรักของแม่วิ่งกลับไปหาลูกคือไม่สนใจว่าเดินมาเป็นชั่วโมงยังไงก็วิ่งกลับไปไปเจอจริงๆค่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กอ่อนถูกทิ้งไว้หลายชั่วโมงก็เสียชีวิตนะคะก็เสียใจค่ะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ได้แต่ต้องทำใจแล้วก็เดินทางต่อไปพอเดินทางต่อไป ก็เข้าสู่เมืองที่ค่อนข้างจะมีความเจริญแล้วที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาถึงแล้วนะคะไปเจอบ้านของผู้มีฐานะดีท่านหนึ่งก็เห็นสองสามีภรรยารอนแรมมาดูแล้ว ไม่ได้ทานข้าวด้วยสงสารก็เลยให้ทานข้าวนะคะสองสามีภรรยาก็นั่งทานข้าวกันพอทานข้าวไปสามีก็เหลือบไปเห็นสุนัขที่เจ้าของบ้านคนนี้เลี้ยงไว้ว่ากำลังกินอาหารเหมือนกันอาหารก็เป็นอาหารเหมือนกัน มองแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหหมาตัวนี้มันช่างมีบุญจังเลยอะเราอะที่ผ่านมาเราอยู่เมืองเก่าเราก็ยากจนนะมีกินบ้างไม่กินบ้างหมาตัวนี้ยังคงมีกินทุกวันมันมีบุญเนาะชื่นชมหมาค่ะก็กินข้าวไปนะคะด้วยความที่คนไม่ได้กินข้าวหลายวันอะ 4-5 วันพอมากินมันก็ต้องระมัดระวังค่ะโกตุหลิกไม่ได้ระมัดระวังกินไปเยอะมากไม่ประมาณทำให้เกิดอาการแน่นท้องก็แน่นมากจนกระทั่งสุดท้ายก็เสียชีวิตลงด้วยอาหารไม่ย่อยเห็นไหมคะบทคนจะตายก็ตายง่ายๆเลยแต่ว่าจิตก่อนตายถึงบอกว่าจิตก่อนตายของโกตุหลิกมีอาสันกรรมนำไปค่ะเพราะว่าใจ เพิ่งจะผูกพันยินดีกับหมาตัวนั้นถึงมาพูดเรื่องกรรมตอนแรกนะคะว่าสำคัญโกตุหลิกไม่ได้ทำบุญอะไรมากมาย ใช้ชีวิตไปวันๆกรรมที่มาส่งผลคือกรรมก่อนตาย ที่ชื่นชมหมาสุดท้ายก็เพราะชื่นชมค่ะแล้วก็ตายไปนะคะ ตัดภาพมาว่าพอตายไปแล้วภรรยาก็เสียใจแต่ก็โอเคก็สามีเสียชีวิตแล้วงั้นเราก็อยู่บ้านผู้มีฐานะดีท่านนี้แล้วกันจะได้แบบเหมือนเป็นทำอาชีพเป็นคนงานในบ้านไปนะคะแล้วก็จะได้เอาบุญด้วยเพราะว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านมีใจรักในการอุปถากพระค่ะโดยเฉพาะพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านก็จะคุ้นเคยแล้วก็มักจะนิมนต์มารับภัตตาหารที่บ้านอยู่เรื่อยๆนะคะเวลานิมนต์ก็จะเดินไปนิมนต์เดินไปเพื่อนิมนต์แล้วก็พอพระฉันเสร็จก็เดินไปส่งที่พักของพระภรรยาของโกตุหลิกก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราขอเอาบุญอยู่ที่บ้านนี้ละกันเพราะว่าเราอยู่บ้านนี้เราก็ยังเป็น ทำงานเป็นคนใช้เนาะเราก็ยังได้บุญในการช่วยหุงอาหารช่วยเลี้ยงพระช่วยจัดอาหารพระก็รู้สึกปลื้มค่ะก็มีจิตปลื้มตรงนี้นะคะก็เลยอยู่ไปขออยู่ไปการเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนสุนัขตัวนั้นเป็นผู้หญิงก็ได้คลอดลูกสุนัขมานะคะเป็นสุนัขลูกชายก็เป็นลูกสุนัขตัวผู้คลอดมา1ตัวเท่านั้นทายสิลูกสุนัขตัวนั้นคือใครมาเกิดคือโกตุหลิกนั่นเองนะคะที่มาเกิดในท้องของแม่สุนัขที่ชื่นชมไว้สุดท้ายก็สมปรารถนาเห็นไหมสมปรารถนาใจผูกพันกับสิ่งไหนก่อนตายก็เลยสมปรารถนามาเกิดเป็นลูกของแม่สุนัขตัวนี้แต่เขาเป็นลูกหมาที่ฉลาดเจ้าของก็รักนะคะแล้วก็มักจะพาไปไหนด้วยพอไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะพาลูกสุนัขไปด้วยส่วนลูกสุนัขก็จะวิ่งตามไปแล้วก็พอไปนิมนต์เวลาเขานิมนต์มาแล้วพระกำลังจะเดินทางกลับชายเจ้าของบ้านก็มักจะเอาไม้เขี่ยพงหญ้าข้างทางเขี่ยแล้วก็เคาะๆแล้วก็ทำเสียงเพื่อที่จะไล่สัตว์ร้ายเจตนาคือบางทีการเดินในยุคนั้นทางมันก็ไม่ได้ดีอะค่ะแล้วก็มีป่ามีพงไม้เยอะก็กลัวว่าเดี๋ยวสัตว์ร้ายจะมาทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะระหว่างเดินกลับบ้านตนเองก็จะคอยเอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยไปเรื่อยแล้วก็เคาะเจ้าลูกหมาสังเกตตลอดว่าอ๋อนายเราทำแบบนี้ใช่ไหมก็สังเกตไว้ค่ะจนวันหนึ่งชายเจ้าของบ้านก็บอกกับพระปัจเจกว่าวันไหนถ้ากระผมไม่ว่างกระผมจะส่งลูกสุนัขมานิมนต์พระคุณเจ้านะขอรับลูกสุนัขตัวนี้ฉลาดมากแล้วพอบางวันที่ชายคนนี้ไม่ว่างลูกสุนัขตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ที่ดีค่ะพอเจ้าของบ้านบอกว่าเจ้าลูกหมาไปนิมนต์พระปัจเจกพระเจ้ามารับภัตตาหารหน่อยลูกหมาก็จะตั้งใจเลยนะคะวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ไปเห่าเรียกพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยพอเห่าเรียกเสร็จพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะทราบว่าอ๋อมานิมนต์ให้ไปฉันก็จะไปอย่างเงี้ยลูกสุนัขก็จะคอยเห่าข้างทางคอยเห่าไล่ว่าจะมีสัตว์ร้ายมาอยู่ตามพงหญ้าข้างทางไหมเป็นการคอยดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจนะคะก็ตั้งใจตลอดทางเลยมีบางครั้งพระปัจเจกอยากจะลองแกล้งเขาว่าเจ้าลูกสุนัขตัวนี้จะทำอย่างไรก็คือแกล้งเดินออกนอกเส้นทางนะคะเดินไปทางอื่นเจ้าลูกสุนัขก็ไม่ยอม ก็วิ่งไปดักด้านหน้าแล้วก็เห่าให้กลับไปด้านทางเดิม บางทีก็ต้องงับปลายจีวรของพระปัจเจกเลยเพื่อที่จะดึงให้พระปัจเจกพุทธเจ้ามาทางเดิมแต่ก็คือเป็นความปรารถนาดีที่ต้องการให้พระปัจเจกพุทธเจ้าได้มาที่บ้านนะคะของเจ้านายก็ทำแบบนี้ค่ะจนวันหนึ่งเจ้าของบ้านได้ถวายผ้าให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็บอกท่านว่าขอถวายทำเป็นผ้าจีวรแต่ว่าพระก็ต้องไปทำจีวรเองพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกไปค่ะว่าการที่จะทำจีวรได้ต้องใช้พระที่มาช่วยกันหลายๆรูปเราไม่สามารถจะทำได้องค์เดียวก็เหมือนดั่งตอนยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตามประวัติที่ตอนพระมหากัสสปะจะทำจีวรตอนนั้นน่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมาช่วยสนเข็มเลยพระอานนท์ก็มาช่วยพระสารีบุตรก็มาช่วยพระสงฆ์มาช่วยกันเยอะแยะมากมายมากรอได้มาช่วยกันทำค่ะต้องใช้พระเยอะนะคะพระโมคคัลลานะยังช่วยเลยค่ะช่วยบอกบุญญาติโยมให้มาเลี้ยงภัตตาหารเพื่อให้ทำจีวรเสร็จได้ใน1วันแสดงว่าการทำจีวรในยุคนั้นไม่ใช่ของง่ายเพราะว่าไม่มีจักรเย็บผ้าต้องใช้มือเย็บทำนานทีเดียวพระปัจเจกก็เลยบอกว่าคงต้องกลับไปภูเขาคันธมาศนะเพื่อที่จะไปให้พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆที่เป็นเพื่อนกันได้ช่วยกันทำจีวรอาตมาก็คงไม่อยู่สักช่วงเวลานึงชายเจ้าของบ้านก็เข้าใจค่ะแต่ลูกสุนัขไม่เข้าใจนะคะก็งงว่าอยู่ๆพระปัจเจกพุทธเจ้ารับจีวรแล้วก็มีอาการเหมือนล่ำลากันเขาก็ฉลาดนะว่าร่ำลากันเสร็จแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหาะไปเจ้าลูกหมาน้อยก็มองตามด้วยความเศร้าอุ้ยเดี๋ยวเราจะเศร้าตามก็มองตามด้วยความเศร้าสลดนะคะเสียใจเสียใจคือคิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าค่ะด้วยความเสียใจนั้นก็เลยขาดใจตายนะคะลูกสุนัขได้ขาดใจตายลงแต่บุญกุศลที่ชาติที่เป็นลูกสุนัขจิตก่อเกี่ยวกับพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็คือมีภพภูมิอันดีแน่ๆนะคะเพราะว่าจิตก่อนตายเป็นอาสันกรรมก่อนตายมีภาพพระปัจเจกพุทธเจ้าในใจสุดท้ายแล้วก็เลยไปบังเกิดขึ้นเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์มีนามว่าโคสกะเทพบุตรขอวกมานิดนึงค่ะ เหมือนเรื่องมัทธกุณลีที่เคยเล่าให้พี่ๆฟังนะคะ ชายต้มหูเกลี้ยงที่ไม่ได้ทำบุญอะไรเลย วาระสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีเมตตาก็เลยมาโปรดด้วยการเปล่งฉับพลันทรังสีแต่ว่ามัทธกุณลีเอี้ยวหน้าหันมามองได้แค่นั้นก็คือยังได้เห็นค่ะยังได้เห็นว่านี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำจิตเลื่อมใส มัทธกุณลีก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่ากรรมก่อนตายส่งผลให้เป็นเทวดาเหมือนกันโคสกะเทพบุตรก็ด้วยบุญนี้ค่ะก็เลยไปเป็นเทวดานะคะที่มีเสียงที่ดังมากในตำราบอกว่าแค่โคสกะพูดเสียงปกติเสียงก็จะดังไปทั่วทั้งภพดาวดึงส์เลยถ้ากระซิบแค่กระซิบเบาๆยังได้ยินไปถึง60โยชน์คือด้วยบุญที่เห่า เห่าที่จะแบบ ช่วยให้สัตว์ร้ายไม่เข้ามาใกล้พระปัจเจกพุทธเจ้า ใช้เสียงให้เป็นบุญกุศลค่ะ คำว่าโฆสกในปัจจุบันนี้ก็เลยมาจากโคสกะนะคะเพราะว่าโฆสกแปลว่ากึกก้อง ก็เลยเป็นคำว่าบุคคลที่เราเรียกว่าเวลาเขาจับไมค์ว่าคนนี้เป็นโฆสกก็เพราะว่าเขามีเสียงอันดังเสียงกึกก้องกว่าคนทั่วไปก็มาจากโคสกะนี่แหละค่ะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับโคสกะ โคสกะโหดีใจมากโอ้เราได้มาเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ใช้ชีวิตมีความสุขค่ะมีความสุขไปเรื่อยๆนะคะจนลืมทานอาหารทิพย์ขึ้นมาคือเพลิดเพลินเกินไปอันนี้ก็เป็นความมัวเมาของเทวดานะคะการจุติของเทวดามี4อย่างด้วยกันนะ4อย่างด้วยกันจุติแปลว่าตายก็คือการที่เทวดาตายจากภพภูมิของตนเองมี4อย่างด้วยกันอย่างแรกคือหมดอายุไขถ้าตามอายุไขของเทวดาเขาก็จะมีระบุเลยค่ะเช่นเทวดาชั้นที่1จะมีอายุไขกี่ปีชั้นที่2กี่ปีการหมดอายุไขก็คือใช้ชีวิตตามอายุไขนั้นๆแล้วก็ลงมาเกิดแบบที่2คือแบบหมดบุญกรณีนี้แสดงว่าอายุไขอาจจะยังไม่ถึงคือหมายความว่าอายุไขของเทวดาสมมติ50นะคะแต่ด้วยความที่เขาได้มีบุญไปสู่สวรรค์ชั้นนี้แต่ว่าบุญที่ทำไม่ได้เยอะพอก็เลยทำให้อยู่ไม่ครบอายุไขพอเข้าใจใช่ไหมคะสมมติมีอายุ50อยู่ได้แค่10แล้วก็หมดบุญก็เลยต้องร่วงลงมา มาเกิดก่อนอันนี้ข้อที่2ข้อที่3คือ ลืมเสวยอาหารทิพย์ก็เหมือนที่โคสกะเป็นค่ะก็เลยต้องลงมาเกิดนะคะข้อที่4คือถ้าเทวดาได้โกรธได้มีอารมณ์โกรธขึ้นมาอันนี้ก็ต้องตายจากการเป็นเทวดาเพราะฉะนั้นเทวดาจะโกรธไม่ได้เทวดาต้องมีจิตใจที่ดีงาม พอมาเรื่องนี้ก็เลย ย้ำกันอีกนิดนึงละกันว่าเราก็เลยมักจะพูดกันว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราก็ต้องสั่งสมบุญให้มากๆเพราะว่าที่หมายของเราจุดหมายของเราคือดุสิตบุรีซึ่งมีอายุไขที่ยืนยาวนานยืนยาวนาน ถ้าบุญเราไม่มากพอนะคะเราได้ไปสู่ตรงนั้นก็จริงแต่ว่าเราอาจจะอยู่ได้ไม่ครบอายุไขก็ได้เราอาจจะอยู่ได้ไม่เท่าเพื่อนๆที่เขาสร้างบุญมามากกว่าเราและเขาอยู่จนครบ แต่ว่าเมื่อเราทำมาน้อยเราไปได้แต่สุดท้ายเราต้องลงมาเกิดก่อนอันนี้ก็เป็นความน่าเสียดายค่ะเพราะว่าถ้าลงมาเกิดก่อนไม่เจอหมู่คณะก็ไม่รู้จะอย่างไรนะคะต้องไปเผชิญชะตากรรมกันเอง ถึงว่าชาตินี้ รู้ทุกอย่างแล้วพยายามทำอะไร ให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะเราจะได้ไม่ประมาทในการที่มาสร้างบารมีนะคะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเอาเป็นว่า โคสกะเทพบุตรก็เลยต้องลงมาเกิดค่ะแต่ลงมาเกิดครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างจะลงมาเกิดแล้วเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าถือว่าสองชาติที่ผ่านมาอันนี้เราได้เห็นในเรื่อง กรรมก่อนตายชัดเจนเลยเห็นชัดเจนเลยว่า ครั้งแรก เกิดในท้องของแม่สุนัขเพราะว่าใจผูกพันกับหมา ชาติต่อมาได้ไปเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์เพราะว่าจิตผูกพันกับพระปัจเจกพุทธเจ้าผูกพันกับพระรัตนตรัยตรงนี้ถือว่าเป็นข้อคิดที่เราได้ในวันนี้ของชีวิตของการศึกษาชีวิตของเศรษฐีคนหนึ่งในยุคพุทธกาลแล้วกันนะคะว่าชีวิตขึ้นขึ้นลงลงน่าดูเลย เพราะกรรมก่อนตายนั่นเองแต่เรื่องราวของโคสกะยังไม่จบค่ะเพราะว่าเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วการที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้จะเป็นชาติที่ได้รับผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วอย่างแท้จริงเขาจะได้รับผลแห่งกรรมดีและกรรมชั่วอะไรบ้างจนสุดท้ายได้มาเป็นโคสกะเศรษฐีนะคะก็ต้องมาพบกันวันอังคารหน้าแล้วค่ะเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะเวลาหมดลงแล้วเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะ จบในวันนี้กันค่ะก็มีประโยคดีๆนะคะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าที่สุดแล้วของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้มาสร้างบารมีได้มาเป็นลูกหลวงพ่อไม่ใช่ว่าเราได้อะไรมาแต่ขอให้เราภาคภูมิใจว่าเราได้สร้างอะไรไว้มากที่สุดนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ